ศักดิ์สิทธิ์ให้เก้าเจ็ด
ครับ
เวลายืนยันเนี่ย ยืนลุกขึ้นยืนไม่ใช่นั่ง บอกว่ายืนยันเออ
สวัสดีครับตะพื้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ปล่อยเลขสองสามงวดไม่รู้เก่งขี่แล้วร้ายจริงเลยผม
โอ้
ผมขอ
นับถือ
นับถือนับถือ
นับถือ ตะเปิดนับถือเลย
เลยเลย
เก้าสองล่าง
สำหรับป้าปืดนับถืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
เนี่ย ผมขอสักสองร้อยนะซื้อกระทิงแดง อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ไง
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบอกแง่ง
FC เขานี่ลงทุนตัวใดก็ลงทุนนะว่าหลังวิเวียงหลังการไทยถ้ำ
วันนั้นมีคนเอาไม้ตั้งสองพันขอสักสองร้อยซื้อกระทิงแดง
ว่าไอ้พวกกระตังมันนี่อยุนหารุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รางวัลมันรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่มีบนกับล่างรางวัลที่หนึ่ง
เออสองอย่าง
ค่ะ
ถูกต้องก็ให้ว่าเกินสองชุด
อ่า
ก็คือบอกง่ายคือเขาทั้งสองชุดก็เอาชัดเจนไปเลยคือ
อืม
เขาจะถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สาธ
สาธุ
เข้าใจว่าครับบัดนี้ซะเอาเอา
ุ
FC เนาะ
น้ำหาแบบนั้นแหละมันบ่พออยู่ดอก
คือให้ FC เขา
เนาะ
ถือทั้งบนทั้งล่างงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเอาครับผม
น้ำหาแบบนั้นล่ะน้ำหาทั้งบนทั้งล่างล่ะมันบ่เห็นอยู่นี่
ถือต้องครับมีที่นี่ที่เดียวครับ ผมมีอยู่กุญแทนี่ครับ ผมถือทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะ
ผมให้เข้าใจ FC เนาะ FC เขานะ
นี่ชัด
สาธุ
ครับเนาะ
จ้าสาธุค่ะ
ชัดเจนคักป่านยังพี่น้อง
ครับครับเอาสาธุสาธุ
อ่าอ่าอ่าสา
สาธ
ให้เขาเด้อปูเอ้ยุ
สาธุค่ะสาธุ
เจ้าที่เจ้าทาง
โอ
อ้าววันนี้
ให้เขา
้เอา
เอาเอามัน
จ้า
เข้าใจนะ
สรุปสรุปมามาพี่มาพี่อันนี้ตัวเดียวกันนั่นแหละตัวเดียวกันนั่นแหละอาจารย์ทักษิณก็ยังเหมือนเดิมยังย้ำตัวเก่าอยู่
อาอาจารย์ ค่ะ
จุดเดียวเหมือนเดิม
นี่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 
เจ็ดเก้า
เราว่าสำหรับผู้ทุนหน่อยงบหน่อยบ่อยากลงทุนลงทุนหลายเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
เราบอกว่าฟันหาสาม
อ่าสาม
หาสามเข่าบนล่างแน่นอนงวดนี่แม่นบ่ค่ะ
ถูกต้อง ครับ
ส่วนของเก้าเกียรตินี่เป็นของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ถูกต้อง
เราฟันให้ตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะค่ะก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม
ครับผม ครับ
บ่เปลี่ยนแปลงแม่นบ่อาจารย์
ครับผมว่าเปลี่ยนแปลงครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้รัฐบาลให้เขา FC เขาจะได้ทั้งบนทั้งล่างครับเข้าใจบ่ครับผม
ค่ะ กิตติศักดิ์ของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดที่ผ่านมาเก้าสองล่างเม็ดเดียว
รับทรัพย์ก้อนโต
ล่างพร้อมตรงๆเลยนะคะ
ครับผม
เอางวดนี้เราฟันมาให้เก้าเกต
ครับผม
ค่ะเก้าเกตนี่เก้าเกตนี่เป็นล่างหรือเป็นบนก็จ้าอยากให้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ย้ำให้อีกนะ
คือจังซี่ครับ ผมอยาก
ค่ะ
อ่ะก็คืออยากให้ให้ FC เขาเข้าใจคือให้ลงทุนทั้งหาสามทั้งเก้าเกตไปเลยครับ ผม
จ้า
คือบนบวกล่างรับทรัพย์คือเขาจะได้ทั้งบนทั้งล่างเข้าใจป่ะครับผม
ค่ะ
ผมการันตีให้หรือรับประกันเลยออสักชิดออสักชิดรับประกันให้ว่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างครับ หากลงทุนที่ผมจดไปให้นี่ FC เขาลงทุนทั้งหาสามทั้งเก้าเกตนี่ จะได้ทั้งบนทั้งล่างเข้าใจป่ะครับ ผม
จ้า
เอาเข้าใจนะครับเนาะ
อ๋อเข้าใจค่ะ สาธุ สาธุจ้าบนล่างนะคะ
ค่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ห้าสามสามห้า
ครับผม ครับผม
บนล่างเลยนะคะ
ถูกต้องครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณค่
ค่
ครับ
ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เราก็เว้าชัดเจนดี
ได้ละตัวเลขแล้ว
นี่
ฮะ
ที่ที่นี่ที่เดียว
นี่
เอา
มีที่นี่ที่เดียว
เอาได้ทั้งบนทั้งล่างไปหาจะได้ที่นี่ที่เดียว
หาใส่ได้เพีย
ให้เลขทั้งบนให้อักษรทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
จ้า
ให้อักษรมงคลให้ทั้งบนทั้งล่างนี่ที่นี่ที่เดียวที่คุณแน่นี่
ค่ะ
อ่า
อ๋ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้เก้าเจ็ดไง
บัดนี้ ฮะ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้เก้าเจ็ด
ครับ
เวลายืนยันเนี่ย ยืนลุกขึ้นยืนไม่ใช่นั่ง บอกว่ายืนยันเออ
สวัสดีครับตะพื้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ปล่อยเลขสองสามงวดไม่รู้เก่งขี่แล้วร้ายจริงเลยโห
โอ้
ผมขอ
นับถือ
นับถือนับถือ
นับถือ ตะเปิดนับถือเลย
ถือเลย
เก้าสองล่าง
สำหรับประพฤตินับถืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เนี่ย ผมขอสักสองร้อยนะซื้อกระทิงแดง อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ไง
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบอกแง่ง
FC เขาจะลงทุนตัวใดก็ลงทุนนะบ่หลังเวียงหลังการไทยถ้ำ
วันนั้นมีคนเอาไม้ตั้งสองพันขอสักสองร้อยซื้อกระทิงแดง
ว่าได้ว่ากระตังมันนี่อยุนหารุคือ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 จังสี่มองง่ายเบี้ยงหลังการให้ถ้ำเขาอยากชื่อใดก็ชื่อแต่ว่าเลขเข้านี่มันจะเข้าตัวนี้นี่นี่
อ๋อ
เลขตัวแท้จะเข้าตัวนี้
อืมจะเข้า
ค่ะ
นี่เข้าตัวนี้ห้าสามสามห้า
จะเข้าหาสามสามห้า
เท่านั้น อืมถูกต้อง
แต่ว่าเกตหานี้
อะไรครับผมคือให้ชุดเดียวครับผม
เกตหานี่ อืม
แต่ลงทุนก็ได้ผมเป็นหยังผมบ่ได้ว่ากันนี่ครับ
อ๋อ
ผมบ่ได้ผมบ่ได้ว่า FC
แต่ว่า อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เราบอกให้ฟันตัวเดียวคือสามหาเนาะ
ครับผมหาสามสามหา
ส่วนเลขวัดคุณแห่สามตัวเพิ่นสามเจ็ดห้า
ครับถูกต้องครับผม
อืมค่ะ
ตัวไทายจะมาเข้ากับตัวหลัง
อืมสามห้า
หลักร้อยกับหลักสิบจะออก
จ้า
แต่ว่าก็คือถึงว่าตัวนี้เป็นตัวใดก็ได้ครับ
ระหว่าง
ผมนี่พี่ขึ้นมากนี่ก็ได้นี่ครับ ผมนี่ก็ได้คือกัน
โอ้ เอาเก็ดกับเก้าไปใส่กันนั่น
ก็ได้ก็ได้คือกันครับผม
อ่าก็ได้ก็ได้
ครับผมได้หมด
ก็อยู่ในอวยของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คือเก่าเนาะ
ไอ้คือ ครับผม
งวดวันที่
คือคือคือจังซี่คือ คือคืออ่าอักซิดออซักซิดให้อักษรมงคลคือให้ชุดเดียว FC เข้าไปลงทุนเพราะเขาใจนะครับคือให้เก้าเจ็ดตัวเดียวมันนี่พุทธแห่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้อักษรมาเพิ่นให้สามหากิจแต่ว่าผมซี่ให้ชุดเดียวคือหาสาม
อ่า ค่ะ
คือจะออกได้แค่นั้นรัฐบาลไทยเฮางวดวันที่ครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คือออกได้แค่นี้ครับ
ฟันธง
ผม
ค่ะ
คือรับทรัพย์
ออกได้ ออกได้หาสามกับห้าสามกับเจ็ดเก้าออกกับเก้าเจ็ด
เฮ็ดอะปัญญาเฮห้าสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้านก
ครับผม
ห้าสามกับเก้าเจ็ด
บ้านข่อยห้องสี่เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดมีสองตัวเท่านั้นของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับผม
ซื้อแล้วได้เงินเลยประสันเราว่านะ
ฮะ
ถูกต้องครับผม
นะครับถ่ายคลิปนะครับ ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆเด้อนะครับที่มาให้หน้าทางนะครับ
คุณค่ะ
แก่พี่น้อง FC ให้พี่น้อง FC พิจารณาเอาเองนะครับห้าสามกับ้เก้าเจ็ดเท่านั้นนะครับสองคู่สองหาง
บ่ โอ เออ อ่ะ
ล่าสุดล่าสุดของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่วัดกุดแห่นะครับ
เดี๋ยว
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นโชคเป็นลาภของไทยพี่น้อง FC นะครับจากมาแต่ใส่เราก็ยังเพิ่ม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 มามาให้เลขห้าสามกับ
อ่า บ่ธรรมดาเด้อผู้สิ
เก้าเจ็ด นะครับ
ดาได้เนี่ย
เรา
ห้าสามกับเก้าเจ็ดนะครับ ให้พี่น้องโชคดีขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ระดับ
อืม
ค่ะ
ระดับ
ของเราแต่แสนนี่เนี่ย
ไอ้
ครับ
ฮะ
ของเราแต่แสนพุ่น
แมนค่ะ
ยอดเบิง
อิหยังแต่แสน
ของเจ้า
โอ้บอ
จ้าพี่น้อง FC ค่ะนี่ล่ะ
ชุดเสียเขียวชุดเสียเขียว
อศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ให้แล้วนี่
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะขอบคุณค่ะ
เก้าเจ็ดจ้าเก้าเจ็ด เพิ่นสงสัย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
บนล่างแน่นอนงวดนี้แม่นบ่ค่ะ
ถูกต้อง ครับ
ส่วนของเก้าเกียรตินี่เป็นของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ถูกต้อง
เราฟันให้ตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะค่ะก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม
ครับผม ครับ
บ่เปลี่ยนแปลงแม่นบ่อาจารย์
ครับผมว่าเปลี่ยนแปลงครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้รัฐบาลให้เขา FC เขาจะได้ทั้งบนทั้งล่างเข้าใจป่ะครับผม
ค่ะ กิตติศักดิ์ของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดที่ผ่านมาเก้าสองล่างเม็ดเดียว
รับทรัพย์ก้อนโต
ล่างพร้อมตรงๆเลยนะคะ
ครับผม
เอางวดนี้เราฟันมาให้เก้าเกต
ครับผม
ค่ะเก้าเกตนี่เก้าเกตนี่เป็นล่างหรือเป็นบนก็จ้าอยากให้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ย้ำให้อีกนะ
คือจังซี่ครับ ผมอยาก
ค่ะ
อ่ะกาคืออยากให้ให้ FC เขาเข้าใจคือให้ลงทุนทั้งหาสามทั้งเก้าเกตไปเลยครับ ผม
จ้า
คือบนบวกล่างรับทรัพย์คือเขาจะได้ทั้งบนทั้งล่างเข้าใจป่ะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผมการันตีให้หรือรับประกันเลยออสักชิดออสักชิดรับประกันให้ว่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างครับ หากลงทุนที่ผมจดไปให้นี่ FC เขาลงทุนทั้งหาสามทั้งเก้าเกตนี่ จะได้ทั้งบนทั้งล่างเข้าใจป่ะครับ ผม
จ้า
เอาเข้าใจนะครับเนาะ
อ๋อเข้าใจค่ะ สาธุ สาธุจ้าบนล่างนะคะ
ค่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ห้าสามสามห้า
ครับผม ครับผม
บนล่างเลยนะคะ
ถูกต้องครับผมอ่าสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เราก็เว้าชัดเจนดี
แล้วเราตัวเลขเรา
นี่
นะ
ที่ที่นี่ที่เดียว
นี่
เอา
มีที่นี่ที่เดียว
เอาได้ทั้งบนทั้งล่างไปหาจะได้ที่นี่ที่เดียว
หาใส่ได้เพีย
ให้เลขทั้งบนให้อักษรทั้งบนทั้งล่างไหม
จ้า
ให้อักษรมงคลให้ทั้งบนทั้งล่างมีที่นี่ที่เดียวที่คุณแน่นี่
ค่ะ
อ่า
อ๋ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้เก้าเจ็ดไง
บัดนี้ ฮะ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้เก้าเจ็ด
ครับ
เวลายืนยันเนี่ย ยืนลุกขึ้นยืนไม่ใช่นั่ง บอกว่ายืนยันเออ
สวัสดีครับตะพื้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ปล่อยเลขสองสามงวดไม่รู้เก่งขี่แล้วร้ายจริงเลยโห
โอ้
ผมขอ
นับถือ
นับถือนับถือ
นับถือ ตะปืดนับถือเลย
ถือเลย
เก้าสองล่าง
สำหรับตะพืชนับถืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เนี่ย ผมขอสักสองร้อยนะซื้อกระทิงแดง อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ไง
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบอกแง่ง
FC เขาจะลงทุนตัวใดก็ลงทุนนะบ่หลังเวียงหลังการไทยถ้ำ
วันนั้นมีคนเอามาให้ตั้งสองพันขอสักสองร้อยซื้อกระทิงแดง
ว่าได้พวกกระตังมันนี่อยุ่นหารถคือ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 จังสี่มองง่ายเบื้องหลังการให้ทำเขาอยากชื่อใดก็ชื่อแต่ว่าเลขเข้านี่มันจะเข้าตัวนี้นี่นี่
อ๋อ
เลขตัวแท้จะเข้าตัวนี้
อืม จะเข้า
ค่ะ
นี่เข้าตัวนี้ห้าสามสามห้า
จะเข้าหาสามสามห้า
เท่านั้น อืมถูกต้อง
แต่ว่าเกตหานี้
อะไรครับผมคือให้ชุดเดียวครับผมแต่ลงทุนก็ได้ผมเป็นหยังผมไม่ได้ว่ากันนี่ครับ
เกตหานี่ อืม
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่า FC
อ๋อแต่ว่า อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เราบอกให้ฟันสูเดียวคือสามหาเนาะ
ครับผมหาสามสามหา
ส่วนเลขวัดกุญแจสามตัวเพิ่นสามเจ็ดห้า
ครับถูกต้องครับผม
อืมค่ะ
ตัวไทายจะมาเข้ากับตัวหลัง
อืมสามห้า
หลักร้อยกับหลักสิบจะออกเล่า
จ้า
แต่ว่าก็พูดถึงว่าตัวนี้เป็นตัวใดก็ได้ครับ
ว่า
ผมนี่พี่ขึ้นมากนี่ก็ได้นี่ครับ ผมนี่ก็ได้คือกัน
โอ้เอาเก็ดกับเก้าไปใส่กันนั่น
ก็ได้ก็ได้คือกันครับผม
อ่าก็ได้ก็ได้
ครับผมได้ผล
ก็อยู่ในอวยของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คือเก่าเนาะ
ไอ้คือ ครับผม
พูดเลยพูด
คือคือคือจังซี่คือ คือคืออ่าอักซิดออซักซิดให้อักษรมงคลคือให้ชุดเดียวเอฟซีเข้าไปลงทุนเพราะเขาใจนะครับคือให้เก้าเจ็ดตัวเดียวมันนี่พุทธแห่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้อักษรมาเพิ่นให้สามหาเจ็ดแต่ว่าผมซี่ให้ชุดเดียวคือหาสาม
ค่ะ ค่ะ
คือจะออกได้แค่นั้นรัฐบาลไทยเฮางวดวันที่ครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คือออกได้แค่นี้ครับ
ฟันธง
ผม
ค่ะ
คือรับทรัพย์
ออกได้ ออกได้หาสามกับห้าสามกับเจ็ดเก้าออกกับเก้าเจ็ด
เอ๊ะอะพญายเฮห้าสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้า
ครับผม
ห้าสามกับเก้าเจ็ด
นกบ้านข่อยห้องสี่เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดมีสองตัวเท่านั้นของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับผม
ซื้อแล้วได้เงินเลยประสบเรามานะ
นะ
ถูกต้องครับผม
ครับเอา ถ่ายคลิปนะครับ ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆเด้อนะครับที่มาให้หน้าทางนะครับ
คุณค่ะ
แก่พี่น้อง FC ให้พี่น้อง FC พิจารณาเอาเองนะครับ
บอก
ห้าสามกับ้เก้าเจ็ดเท่านั้นนะครับสองคู่สองหาง
โอ เออ อ่ะ
ล่าสุดล่าสุดของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่วัดกุดแห่นะครับ
เดี๋ยว
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นโชคเป็นลาภของไทยพี่น้อง FC นะครับจากมาแต่ใสเราก็ยังเพิ่ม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 มามาให้เลขห้าสามกับ
อ่า บ่ธรรมดาเด้อกิตติ
เก้าเจ็ด นะครับ
ธรรมดาเนี่ยนี่
ศักดิ์เรา
ห้าสามกับเก้าเจ็ดนะครับ ให้พี่น้องโชคดีขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ระดับ
อืม
ค่ะ
ระดับ
ของเราแต่แสนนี่เนี่ย
ไอ้
ครับ
ฮะ
ของเราแต่แสนพุ่น
แมนค่ะ
ยอดเบิง
อิหยังแต่แสน
ของเจ้า
โอ้บ่
จ้าพี่น้อง FC ค่ะนี่ล่ะ
ชุดเสียเขียวชุดเสียเขียว
ออศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ให้แล้วนี่
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะขอบคุณค่ะ
เก้าเจ็ดจ้าเก้าเจ็ด เพิ่นสงสัย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง